มวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้โอ้กล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือนหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับไกลบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุกตุงมาเล่นแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงต่ออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนอ บ้านของเรา
ม่วนแท้แท้ สั่งมาม่วนแท้เด้บุญเมืองเปกับบ่พอ บุญห่อเข้าเดือนเก้ากับบ่บานพี่น้องเอ้ย
มวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ้ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้โอ้กล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือนหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้ออย่าอย่าเดินไป นับวันจะกลับไกลบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุกตุงมาเล่นแต่ลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนอ บ้านของเรา
สุดยอดนะครับท่านประธานวันนี้นะครับ ได้มาร่วมถวายองค์พระธาตุนะครับ ท่านแม่เมืองนครพนมนะครับวันนี้ สวยงามมากเลยนะครับ ท่านธนวันนะครับคุณพระรากร วันนี้นำลูกหลานชาวนครพนมถวายสักการะบูชาต่อองค์พระธาตุพนมครับด้วยมาดฟ้อน อันเป็นจารีตธรรมเนียมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงในครั้งนี้ครับ โดยเฉพาะท่านประธานในพิธีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับช่างฟ้อนเรานั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ ท่านประธานในพิธีได้มีความเจตนาอยากจะถวาย กัปปิยภัณฑ์ทำนุบำรุงองค์พระธาตุนะครับร่วมกับพี่น้องข้าโอกาสองค์พระธาตุพนมนะครับในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน เพียงไกรศรีรักษ์นะครับประธานในพิธีได้มอบ กัปปิยภัณฑ์นะครับผ่านทางท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลธาตุพนมนะครับเพื่อน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิเมธี ปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารต่อไปนะครับ ขอเสียงปรบมือ ให้กับท่านประธานในพิธีครับ วันนี้ท่านมาฝากตัวเป็นลูกหลานองค์พระธาตุนะครับในงาน นมัสการองค์พระธาตุพนมครับ